ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะของปู่สมดีลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องวันที่เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดพฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาของปู่สมดีวันที่สี่เนาะค่ะก็เข้าเนาะค่ะ เก้าหกนะคะก็ออกหกเก้านะคะปู่ให้เก้าหกเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาก็ออกหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะของปู่กับเขาเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นแนวทางของ ปู่สมดีวันที่สี่พฤศจิกายนเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่นะคะ ปู่ให้เก้าหกเนาะค่ะพี่น้องออกหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องของปู่กับเขาเนาะค่ะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดเนาะค่ะวันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนหกห้านี่ปู่ก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาให้พี่น้อง รับชมรับฟังไปแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะลาวพัฒนาวันที่เจ็ดเนาะค่ะ พฤศจิกายนหกห้าของปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทาง ทางช่องนะคะพี่น้องจากทางช่องนะคะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟัง แนวทางของปู่สมดีลาวพัฒนาพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องก็ได้แอคเขียนวันที่แป๊บนึงนะคะพี่น้องก็รับชมต้นใหม่สวยๆงามๆไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นใหม่ก็สวยงามค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะค่ะ ใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องค่อยรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะของปู่สมดีเนาะค่ะวัน ที่เจ็ดนี่ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่เจ็ด ค่ะปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า อาทิตย์หนึ่งมีอยู่สามวันเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อค่ะปู่ก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่สมดี ค่ะ ไปเที่ยวสาวลาวกันเนาะค่ะพี่น้อง วันจันทร์เนาะค่ะที่เจ็ดเนาะค่ะ ไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะ ไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวแอดเขียนแป๊บนึงเด้อค่ะใจเย็นๆเนาะค่ะบนล่างเลขหลักเนาะค่ะพี่น้อง เลขหลักบนล่าง พี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่แล้วเนาะค่ะก็สามารถจับวินได้เนาะค่ะกับเลขหลักเนาะค่ะของ ปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะปู่ก็ให้มา ทั้งเลขหลักทั้งเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งวิ่งลูดเนาะค่ะสายวิ่งสาย ลูดก็อย่าพลาดเด้อค่ะ แนวทางเนาะค่ะของปู่สมดีค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง บ่เขาเลขวิ่งกับเขาจับคู่เด้อค่ะของปู่ สมดีเนี่ยเนาะค่ะ แอดเขียนแล้วแอดก็จะสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะค่ะก็ชมต้นไม้ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะชมต้นไม้สวยๆงามๆไปก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะจับคู่เนาะค่ะ ป้อลายตัวเนาะค่ะของปู่ สาวลาวงามครับพี่น้องปู่ได้เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ หรือว่าพี่น้องจะไปเที่ยว ขามโค้งไปเที่ยวสาวลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปกีบสาวลาว วันจันทร์ที่เจ็ดเนาะค่ะ วันจันทร์ที่เจ็ด สามตัวก็ให้มาหางเดียวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องของปู่สมดีนี่นะคะ ให้มาแบบเน้นๆเลยเนาะค่ะ ค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะสรุปให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาลาวคักๆลาวอีลีอีหลอเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาใหม่ๆมันมาดเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะค่ะที่เจ็ดพฤศจิกายนเนาะค่ะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องมารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้องแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เจ็ดพฤศจิกายนเนาะค่ะหกห้าเนาะค่ะพี่น้องหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่สมดีเนาะค่ะอันนี้เลขลักเด้อค่ะเลขลักเลขเคียงปูเนาะค่ะพี่น้องสาไอศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่เลขลักเนาะค่ะของปู่ สมดีเนาะค่ะเลขลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูด ศูนย์กับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่ สามศูนย์ สามสี่ สี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องสี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เก้าสาม เก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักเนาะค่ะบ่มักตัวที่ปู่จับคู่ให้เนาะค่ะหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถจับวินได้เนาะค่ะอยู่ในนี้เนาะค่ะเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สายวิ่งสายแล่นเนาะค่ะก็อย่าพลาดเด้อค่ะ เขาบ่เขาจับคู่กับเขาเลขวิ่งตลอดเนาะค่ะหรือจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะศูนย์กับเจ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะไปเที่ยวสาวลาวกันเนาะค่ะวันที่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ได้ มาแล้วมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ จะได้มีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่สิเน้นตัวใดให้ เนาะค่ะพี่น้องว่าปู่จะเน้นตัวไหนให้ ค่ะตัวเน้นที่สุดเนาะค่ะคือตัวนี้ค่ะ นี่อาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องศูนย์กับเจ็ดเนาะค่ะปู่ก็จับคู่ให้แล้วเป็นตัวเด่นพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวรองลงมาเนาะค่ะตัวรองลงมาคือ นี่เนาะค่ะตัวรองลงมา เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ หรือบ่มักตัวปู่จับให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ พิจารณาเบื้องได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเบื้องได้เนาะค่ะตัวที่ปู่จับ นี่ให้เนาะค่ะถ้าว่าบ่มักตัวปู่เน้นให้นี่เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สามารถพิจารณาเบื้องเอาได้หรือว่ามีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะหรือว่ามีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วนี่เนาะค่ะเลขลักเนาะค่ะพี่น้องมีศูนย์มีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้าเนาะค่ะก็สามารถจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะที่ปูเด่นให้นี่คือศูนย์เจ็ดเนาะค่ะตัวรองลงมาคือสามศูนย์และศูนย์ห้า สามตัวมีอยู่หนึ่งชุดคือเก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะที่แน่ๆก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ ดูให้แอดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง ที่เขามาใหม่หรือเขามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ